สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมนูข้าวต้มปลากระพงผักปวยเล้งนะคะสำหรับเด็กอายุ แปด เดือนขึ้นไปจ้า วัตถุดิบมีดังนี้เลยนะคะ ข้าวนะคะจะเลือกเป็นข้าวอะไรก็ได้นะคะ หุงไว้พักไว้นะคะ ผักนะคะล้างให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลืออะไรให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมไว้เนาะ ต่อไปจะเป็นปลานะคะ ปลาคุณแม่จะเลือกเป็นปลาอะไรก็ได้นะคะ ที่แม่สะดวกเนาะ อันนี้แม่เลือกเป็นปลากระพงนะคะ บ้านไหนจะเลือกเป็นปลาอื่นก็แล้วแต่สะดวกเลยจ้า ต่อไปจะเป็นเกลือนะคะ เกลือเหมือนกันจ้า อาจจะเป็นเกลือธรรมดาเสริมไอโอดีนหรือเกลือชมพูก็ได้เนาะ กันเลยค่ะ นำน้ำสต๊อกที่ต้มไว้นะคะ มาต้มให้เดือดอีกครั้งนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ เมื่อเนื้อปลาเริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ ให้นำข้าวที่พักไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ คนๆๆให้เข้ากันนะคะ รอน้ำเดือดอีกครั้งนะคะ เมื่อเดือดได้ที่แล้วให้ใส่ผักที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ บ้านไหนเป็นผักอื่นก็ใส่ได้เลยนะคะ คนค่ะ รอจนกว่าผักจะนิ่มนะคะทุกคน คน คน คนไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่รอให้ผักนิ่มเนาะ เราก็สามารถคนไปด้วยเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่ใครที่ให้ลูกทานแบบหยาบจะได้ไม่ต้องไปปั่นอีกรอบนะคะ หรือไปบดอีกครั้งนะคะ อันนี้ได้ที่แล้วนะคะ เมื่อได้ที่แล้วเราก็จะบี้ๆบดๆวนไปให้ความหยาบเป็นไปตามที่แม่ต้องการนะคะ เพราะว่าแม่จะไม่ปั่นเพิ่มแล้วค่ะ อันนี้นะคะเริ่มได้ที่แล้วจ้า ใส่เกลือลงไปได้เลยนะคะ เล็กน้อยก็พอนะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะ หน้าตาดูดีแล้วใช่ไหมคะทุกคน น่าทานไหมคะ อ่า เราจะมาจัดจานให้ลูกน้อยของเรากันนะคะ ว้าว มาแล้วจ้า ข้าวต้มปลาที่หนูอยากได้ ตามนี้เลยนะคะ น่าทานไหมคะ เราก็สามารถเติมงาดำนะคะ ช่วยเสริมแคลเซียมให้กับลูกน้อยของเราได้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม ฝากกดติดตามช่อง Land of Love เอฟ บี ด้วยนะจ๊ะ